ไหน
สวยไหมสวยดิ
โอ้แต่แต่ขี้เหร่กว่าของเสือพาไป
ไอ้
ถ้ามันออกอากาศแล้วครับอย่างงี้ <laughs> ลืมปิดแล้ว
ไม่เขารู้ว่าหยอกกัน
ครับโอ้ยเก่งสุดยอดเลยลุงคนเดียวเลยอ่ะ ก้มเงยก้มเงยอ่ะ
คอยดูนะฮะ อีกไม่เกิน หนึ่งอาทิตย์นะฮะ จะเริ่มออกดอกนะเต็มนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ ตอนนี้เขาตูมแล้วนะครับนะฮะถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ
เขาเลี้ยงนี่
นี่นะฮะดอกเขาออกตูมๆแล้วนะครับผมนะครับ อีกประมาณสักหนึ่งถึงสองอาทิตย์เท่านั้นนะก็จะบานสะพรั่งเต็มหน้าลานองค์ปู่เลยทีเดียวนะครับผม
นี่จะเป็น
โอ้แค่คิดก็
มีสาม
สุดยอดแล้วนะฮะ
ดอก เหมือนผักเสี้ยนอันหนึ่ง
อ่านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ
ดอกขอนไก่อันหนึ่ง
นะดูคลิปยาวๆให้หน่อยเด้อนะอย่าเพิ่งรีบกดข้ามนะฮะดูโฆษณาเนาะนะครับ ให้กำลังใจนะพวกเราทุกคนทุกช่องทุกช่องนะฮะที่ ยูทูบเบอร์นะฮะที่ทุ่งนาลุงพลนะครับผม โอ้
ชุดละห้าแถว แดดค่อนข้างจะร้อนครับ
แล้วเธอหันไปทางไหนอ่ะ
แบบนี้เลยคุณป้านี่คุณป้าคะนี่แบบนี้ สวยมากเลยค่ะมันได้
เดี๋ยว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 
สวยมาก
แอน นี่ก็ต้องนอนอย่างนี้เนี่ย เอฟ ซี จะต้องนอนทุกคนไหมอ่ะ
ไม่ไม่ค่ะ เอฟ ซี ไม่ต้องนอน
เหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าของเรานี่เปื้อนแล้ว
ต้องนอน
เปื้อนแล้ว
มันจะสวยจริงๆน้องเมย์พูดจริงๆนะ คือสวยเลยเนี่ย
ไหน
ก็จะได้ขนนะคะไปขนต้นไม้มาอีกนะคะ
เขาเริ่มมองที่มันเป็น
เริ่ม
แค่ฝั่งเดียวเนี่ย พรุ่งนี้ที่เขา ช่วยเยอะอย่างนี้ก็มาลำ
เอาเหรอ
เรื่องค่ะป้า คืนนึงแล้วมันมาช่วยงานอีกเลยเนี่ยจะบอกเขา เสาร์อาทิตย์นี่มันไม่ถูกดอกไม้มา มันต้องเยอะเลยง่าย
เตรียมเวลาไว้อยู่
ๆ ห้าวป้าวะห้าวะ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้บ้างสิ โอ้มุมนี้ติดร่มแต่ก็สวย มุมนี้ก็สวยนะเนี่ย มุมนี้มีดอกด้วย
เอากระเป๋าใส่แล้วป่ะ กระเป๋าโรยแล้วป่ะ
อาซื้อมาที่ปุ๋ย ก็ไปดูมุมแถวเมฆยัง
ใส่ปุ๋ยยัง
ยังก็พ่นควันเต็มอยู่น่ะ
ใส่ปุ๋ยแล้วบอกพ่อ ใส่ปุ๋ยแล้วบอก
พอแถวสองหมดก็คือจะไม่หมด
ยังยัง
อยู่ฝั่งนี้ก็ได้ไม่ต้องไป
อ๋อจะเป็นสีออกมุก
อ่า
สอง
มันจะมีสีฟ้าแจมๆ
ขาวมุก อยู่สกลก็ขาวสกล
โอ้โห ไปดูที่ตรงว่าว่านะเขาทำไมไปส่องที่ดีตรงตรงนู้นน่ะ
ที่ล่าง
ยังยังมันยังไม่ถึง
มันเพิ่งเริ่มต้น
ต้องส่องตรงสีนั้นมันโอ้ป้าบอกว่ามันติดร่มนี่ร่มตกเลย
โอเคไปแล้วถ้าอย่างนั้นเพราะว่ามัน แน่น เราอยู่สามแถวได้หมดอะ เอาพื้น แล้วน้ำอีกสามแถวไปครับ อ๋อ มี ถ้ามี
แต่ที่มันจะ แต่นี้มันออมแรงที่หนึ่งแล้ว
ป้าบอกว่า
ต้องสวนหย่อมนู่นเนี่ยแค่แซวแบบ
อ้าวเหรอ นะ เอฟ ซี นะครับป้าแซวบอกว่าปลูกดอกไม้ก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วยเหรอนะครับ นะเห็นไหมออฟเล่าให้ฟังนะว่าป้าแซวแบบนี้นะ <laughs> แล้วก็พอดีว่าเราทำ YouTube เนาะนะฮะทำงานก็ต้องมีคลิปนะฮะถ่ายคลิปเสร็จก็ต้องอัพ นะครับ <laughs>
พวก
ป้าบอกว่า
พวกดอกไม้ต้องมีเน็ตด้วยเหรอ
<laughs>
ต้องได้เพราะว่าสายแปด
คือตรงนี้เนี่ยสัญญาณเน็ตจะไม่ถึงนะทุกคนคือเน็ตจะอ่อนมากนะครับ นะเมื่อวานนี้ก็จบไปที่สิบ สิบเอ็ดแถวเนาะทุกคนนะครับ นะก็คาดว่าวันนี้น่าจะปลูกแล้วเสร็จนะฮะคอสมอสนะฮะ
แล้วเราเริ่มลุยกันต่อแล้ว เอฟ ซี
เราเริ่มลุยกันต่อแล้วนะ เอฟ ซี นะเสียงแอนแฟมิลี่ส่งมานะฮะ
งานดำก็มีงานแบบก็มี
นะวันนี้เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่
นะข่าวแจ้งมาว่าจะมีทีมงานจาก นะบ้านกกอกมาอีกหลายคนนะฮะรวมถึงแอดมินก็มาด้วยนะทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นนะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะมีทีมงานนะมาเสริมทัพอีกหลายชีวิตนะทำให้การปลูกดอกคอสมอสนี่นะครับรวมถึงดอกสร้อยไก่นะฮะแล้วก็ดอก นะเสี้ยนฝรั่งนะต้องผ่านไปอย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนนะครับผม โชคดีที่วันนี้ไม่มีแดด
เออ
นู่
ได้ได้ได้
มันลือคอยเต้า
อ๋อพ่อบอก เสือพาไปตด
เสือลือแต่แอง
โอ้โหเสือพาไปตด เอฟ ซี
เสือนะคะจะมาปลูกตรงนี้ก่อนนะคะ ลงดอกนี้แล้วก็มาถึงจะปลูกตรงนี้ไปนะคะ
เสือพาไปตด ฮะ
แขกอันนี้จะบ้าไปเลย
อ๋อแม่นี่เธอเจ๊ซันนี่
เกิดเออ
ก็เลยแล้วนะคะ
ไอไอไอ วิธีการนะฮะเขาบอกว่าให้บีบก่อนนิดนึง
ให้บีบก่อน
นะบีบเพื่อให้
บีบเพื่อให้มันคลาย
ให้มันคลายให้ดินมันออกง่าย
เออแล้วก็ค่อยลง
แกะง่ายนะ
เออ
กว่าจะปลูกได้เนาะ คนเฒ่าคนแก่เนาะ
จริงๆวันนี้ไม่ต้องใส่หมวกก็ได้ใช่ไหมเจ้ย
วันนี้ไม่ต้องใส่หมวก
เออ
สบายสบาย
โอ้จะใส่ทำไมให้เกะกะเนี่ย
เออ
เพราะว่ามันไม่มีแดดเลย
เออจะใส่ทำไมเนี่ยพอมีแดดก็ถอดออก
แอนยายฮันนี่เรียก วันนี้แดดอ่อนอ่อนสบายสบาย
เลยหนูปะเนี่ย
โอ้
อยากปลูก
อันนั้นบ้านกับบ้านดำเต้ตื่นมาด้วย
มันจะตรง หัวหน้าต้องให้ตรงนะ
เจ้า
เกิดทายบอกข้างแน่อ๋อ เกิดมือคล้าเกิดมือคล้า
ไม่หนูตั้งกล้องอันนี้มันสวยป่ะ
มาวันนี้แอนก็ไปตั้งคันนู้นวันละก็มาได้
ไม่อย่างเงี้ยมันสวย
นี่มาตั้งคางยืนกับบ้านละอ้อยอย่างนี้นะฮะ เออ เออเอ้า
โอ้สวยจริง สวยจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ ฮะฮะ
วันนี้นะคะคอมเมนต์แตกถิ่นนะคะ
อะไรนะสอเสือนะบางครั้งรู้สึกว่าตัวเองออกเสียงไม่ค่อยชัด คอสมอส เฟซบุ๊ก คอสมอส เฟซบุ๊ก
น้องพี่ เอาฟังฟังน้องเมย์ก็ได้เลย พี่จะได้ดู ดู มาตอนนี้แล้ว
ส่วนคุณลุงนู่นนะทำงานอยู่ตรง นะแถวแถวโอ้โหนะ เอฟ ซี
ได้สอนนี่สอนนี่เอามือจับไว้
ครับ
อะไรจะสวยขนาดนี้
สวยงามจริงๆนะฮะตอนนี้ก็กำลังปลูกแถวที่สิบห้าอยู่นะอ้าวนับผิดนะฮะ เสร็จไปแล้วสิบเจ็ดนะกำลังจะเริ่มแถวที่สิบแปดนะฮะ นี่ทุกคนนะฮะนี่คือแถวที่สิบแปดนะครับ รู้สึกจะหมดพอดีนะ นะรู้สึกจะคอสมอสน่าจะหมดพอดีนะฮะ เสร็จจากการปลูกคอสมอสนะเราก็จะไปปลูกเสี้ยนฝรั่งนะต่อนะครับ
หมูนะคะนี่หมูน่ารักมากเลย ดูคุณลุงก็มานะคะ เอฟ ซี
เอายายยายไปไหนยายก็สอนเรา
ลุงก็แตกแขนงขึ้น
ยายมอบเอ เครื่องดื่มชูกำลัง
งอกเครื่องดื่มชูกำลังให้ลุงแล้ว
สอนไม่ต้องฝาก
ไปซื้อ จะข้ามไปนี่มึงจะยุดซะก่อนขอจะไป
เพื่อขายยานีพวกก็บอก บอกแล้วว่ามันต้องถึงสองหมื่น
โอ้สวยมากสวยมาก
ไม่ขายของแล้วกินหมด ใช่ใช่ ใช่ครับ จะมี แล้วก็จะมีไอ้นั่นไฮเดรนเยียที่ออกสีม่วงม่วงฟ้าฟ้าน่ะ ไฮเดรนเยีย แล้วก็จะมีลาเวนเดอร์ แล้วก็จะมีลาเวนเดอร์ออกสีม่วงอมชมพู
คอมเมนต์มา
อันโตเลีย
ใหญ่โร
โซ่มา
เวียดนามเหรอเวียดนาม
เวลาลมมาก็จะสวยงามค่ะนี่โบกสะบัดเลยค่ะ
โอ้ยเริ่มแห้งแล้ว
เดี๋ยวนี้มันโฆษณาใน YouTube เลยนะช่องเวียดนามอ่ะ
ถ้ามันไม่มีแล้วมันจะหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ลดน้ำเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เอาหมดจะได้
เอาทิ้งไปเลย
ไม่มีชีวิตเกิดขึ้นมา ตรงโน้นขนมาหมดยังอะที่แอนหมดหมดยังแม่ เหลือที่ต้นก็ไม่รู้นะ ยังไม่ได้ไป
เอาพอดีอยู่มั้งนะ หลายพุ่นแล้วพุ่นหลายนั่นแหละตะกู
ก็ที่ที่บอกว่า
ไปหิ้วมา
เดี๋ยวผมมี เราก็ไปซื้อต่อเพราะว่ารถมันเต็มแล้วไง
ที่บ้านอยู่นี่กล้อง
นะฮะเดี๋ยวเราจะมานับก่อนนะว่าปลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับคอสมอสมีทั้งหมดกี่แถวนะทุกคนนะ นะหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดทุกคนนะ สรุปแล้วนะดอกคอสมอสมีทั้งหมดสิบแปดแถวนะครับผมนะ แถวหนึ่งนะประมาณหนึ่งร้อยต้นนะฮะ รวมแล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อย ต้นโดยประมาณนั่นเองนะครับผม นี่ครับผมนะโอ้โห นะครับ นับต่อไปนะฮะตรงนี้นะก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่นะฮะของการท่องเที่ยวในภาคอีสานหรือว่าในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างแน่นอนนะทุกคน สวยงามแล้วก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อ่ะเราเดินหันไปดูด้านที่นี้บ้างนะฮะ เพราะว่าลมเนี่ยพัดมาทางนี้นะฮะลมเหนือนะฮะ อ้าวนี่ไงทุกคนดูนะ นู่น ตึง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 นี่นะเห็นไหมลมพัดดอกคอสมอสหันมาทางนี้นั่นเองนะครับผม ตึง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  โอ้สวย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 นะฮะ นี่ตอนนี้นะคือเราเรายังไม่ได้รดน้ำนะครับนะทันทีที่เรารดน้ำนะอีกแป๊บเดียวเขาก็จะฟื้นตัวขึ้นมาใหม่โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะฮะจะเห็นความสดชื่นความสวยงามของดอกคอสของดอกคอสมอสได้ มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะฮะ ตรงนี้เช้าพี่เสือจะมานั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะ เอฟ ซี อย่าลืมตื่นมารับชมเสือพาไปในทุกๆวันแล้วก็ทุกๆเช้าด้วยนะฮะ